OpenAI ประกาศ Code Red เกมพลิก เมื่อผู้ล่ากลายเป็นผู้ถูกล่า เจาะลึกวิกฤตแซมออตแมนสั่งทุบโต๊ะ สู้ Google Gemini สาม จำวันที่ Google กลัว ChatGPT จนหัวหมุนได้ไหมคะ วันนี้เกมพลิกแล้ว เพราะตอนนี้กลายเป็น OpenAI ที่ต้องกดปุ่ม Code Red เพื่อกู้ชีพ ChatGPT ล่าสุดแซมออตแมนสั่งประกาศภาวะฉุกเฉินสูงสุดในบริษัทแบบด่วนจี๋ สาเหตุเพราะคู่แข่งอย่าง Google ปล่อยของหนัก Gemini สาม ออกมา แล้วรอบนี้มันไม่ได้แค่เก่ง แต่มันเทพจนเริ่มแย่งคนจาก ChatGPT ไปได้จริง ๆ แล้วค่ะ สถานการณ์ตึงเครียดถึงขนาดที่ OpenAI สั่งหยุดทุกโปรเจกต์ที่ไม่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ ช่วยช้อปปิ้ง หรือฟีเจอร์ยิบย่อย ถูกสั่งแช่แข็งทั้งหมด เพื่อระดมสมองพนักงานทุกคนกลับมาโฟกัสจุดเดียว คือกู้ชีพให้ ChatGPT กลับมาฉลาดกว่าเร็วกว่าให้ได้เร็วที่สุด คำว่า Code Red รอบนี้ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ แต่มันคือสัญญาณยอมรับว่าบัลลังก์ของ ChatGPT กำลังสั่นคลอน และถ้าช้าแม้แต่วินาทีเดียว อาจโดน Google แซงยาวแบบไม่เห็นฝุ่น แต่ข่าวดีคือยิ่งยักษ์ใหญ่แข่งกันเดือดเท่าไหร่กำไรตกที่พวกเราค่ะ เราจะได้ใช้ของดีขึ้นในราคาที่ถูกลง แล้วคุณล่ะ นาทีนี้เทใจให้ใคร ใครทีม ChatGPT พิมพ์ หนึ่ง ใครย้ายค่ายไป Gemini พิมพ์ สอง คอมเมนต์มาวัดกันหน่อยค่ะ